สวัสดีครับไกด์ล้านนาครับผมจาก YouTube Channel TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นถนนเจริญราษฎร์ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเส้นไฮเวย์นะครับผมมา ทานข้าวครับ ร้าน ข้าวแกงร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ ร้านนี้ขึ้นชื่อครับ ชื่อร้านข้าวแกงโอครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศร้านอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรทานกันบ้างครับ นี่เป็นบรรยากาศร้านข้าวแกงโอนะครับผม นี่เป็นขนมจีนน้ำยา นี่เป็น เขียวหวาน
อะไรครับ
เอาแกงเขียวหวานครับผมใส่ถ้วย
ครับใส่ถ้วยแยกนะฮะ
ครับผม แล้วก็อันนี้เป็นต้มจืด
นี่ครับ เอายา ลาดครับลาด
แล้วก็พะแนงเนื้อด้วยนะครับ
ใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่นะครับ เขียวหวานหนึ่ง
นี่เป็นพะแนงเนื้อครับ
แรงหนึ่ง
อันนี้เป็นไข่พะโล้ นี่ครับ
เดี๋ยวนะเราแป๊บ
เป็นบรรยากาศของร้านโอข้าวแกงนะครับร้านดังเหมือนกันมี เปิดเวลา 7 โมงเช้านะครับ ราคาก็เนี่ยครับ 15-20 บาท แกงตอนนี้ก็มีข้าวซอยด้วยนะครับ
แป๊บนึงนะครับ
ครับนี่ก็เป็นเมนูเด็ดของร้านข้าวแกงโอนะครับผมเป็นพะแนงเนื้อครับ นี่ครับ ชิมพะแนงเนื้อกันก่อนครับ อร่อยครับอร่อยมากๆ ต่อด้วยแกงเขียวหวานนะครับ นี่ครับ ก็อีกหนึ่งเมนูที่ หากินยากครับเป็นแกงสับปะรดใส่หมูนะครับ นี่ครับ อร่อยครับอร่อยมากครับ ร้านอยู่ตรง ก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะครับก็คือเราไม่ข้ามสะพานแม่น้ำปิงถ้าเรามาจากใช้เส้นเชียงใหม่ลำปางเชียงใหม่นะครับผม ไฮเวย์นะครับให้ออกซ้ายไปเลยครับก่อนถึงสะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายมานิดนึงร้านอยู่ตรงข้ามกับริมปิงพลาซ่านะครับ เป็นบรรยากาศร้านครับ อยู่ตรงนี้เรียกว่าถนนเจริญราษฎร์นะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ